มามูเ่ใหญ่ขึ้นมาบ้างดูปลากินเม็ดละนั่งท่าจนเมือ่อยกินมากนะโซ่สีมือที่ได้ป่านะโอ้มูเลใหญ่เว้นปลาในได้ป่ามูเล่ได้นี่ตักตักตัก,ตกสำแดงเด็ดมึงดูป่ามูเล่ได้กินเนื้อกินเนื้อป่าใน <c oughs> พวงล่างขึ้นมาเลยเอ็ดยกโอ้สีมือสีมือเป้าใหม่ตั้งแทบไปไหนเพ่นไปเอาปลาหมูดิโอ๊ยอ,อ่อน,นเ,ลเลยเห็นได้ปลาหมูี่อะไรมุกซุงนี่ะไรตั้งตัวเลี่ยนแผ่นไม่เลยเพี่ยนแผ่นไม่ละบักโร่ป่ายบนี้ไงว้ามูเร่กับมูเร่กัดอกกระเดียดนี่ขวนอ่ะจำขวดน้ำเดิมพู้น่ะจับปงดูจับปงดูกินมักซารีปอมมูเร่ เอาเป็ดโพดโพดเป็ดปดเป็ด <laughs> ก่อนมาสิเกาะมึงน <pat> ี่เด้อนี่เฮ็ดตะโคนยำนี่นะออกเงินยำใดได้แต่ป่าเมื่อเมียม้มักซิดาเด้มาตึกเบ็ดจะได้กระเป๋าลุยไห้เมียมันเป็นไปได้ดอกเนาะได้แต่กระเป๋าปั้นนะกระเป๋ากระเป๋าสอบเข้าโอ้ยยยยยโอ้บลูดโลแล้วนี่ ประมาณนี่แหละเอ,อ้ถงไม่ลงซะบปรัมาณใจปะถงเขามันกระป่องกระแป้งพอดเลยนะมนัมนมนันมันตัวที่สองเลยมเดยนด่เด้ดเอาคือคุยปะง่ายดีเนาะป็ขับับๆๆๆขับสตัวนึงอยู่ปข,ขึ้นล้วอมาถงนั้นบอดี้กออกเลยเนาะหมายก็คักไเด้อมามามาตึกเบ็ดอยู่ฝรั่งเนี่ย